สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ให้กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ โปรโมชั่นเสริมนะครับ อินเทอร์เน็ตของเครือข่าย วันทูคอล นะครับ หรือว่า AIS นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาแนะนำทั้งหมด อ่า หกตัวนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย วันทูคอล นะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งสี่ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง วันนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สอง โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย truemoveH ตัวที่สองนะครับ ขอโทษทีนะครับ ของเครือข่าย วันทูคอล นะครับ หรือว่า AIS นะครับ ตัวที่สอง ให้เพื่อนๆกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสี่ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี นะครับ เช่นเดียวกัน ใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง วันนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสี่ สี่เหลี่ยมนะครับ เราไปดูตัวที่สามกันนะครับ ตัวที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน ห้าห้า นะครับ ศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสอง สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงหรือว่า หกสิบ นาทีนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสอง สี่เหลี่ยมนะครับ เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ของเครือข่าย วันทูคอล หรือว่า AIS นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าหนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าหนึ่ง สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ ห้า กันนะครับ ตัวที่ ห้า นะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย วันทูคอล นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งหนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ เน็ตจำนวน ห้าร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วัน เน็ตไม่อั้นนะครับ เน็ตไม่ลดสปีด เราไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ คือตัวที่ หก นะครับ ของเครือข่าย วันทูคอล ให้เรากดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี นะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หรือว่า หกสิบ นาทีนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตทั้งหมด หก ตัวนะครับ ของเครือข่าย AIS นะครับ ที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีตัวที่สมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีนะครับ อ่า โปรโมชั่นดีๆนะครับ ของอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนอื่นนะครับ ก็จะได้อ่ารับชมแล้วก็ได้เน็ตด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง
ชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ